มากุ้งว่าตามนะ
ห้ามผิดด้วย
เอาต้องคำอื่นครับ
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา
หูหมาหนาหมูหนี หมีเห็นหมู
หูหมาหนาหมีหู
แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยโอ้ย
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
เดี๋ยว
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี
หมี
หมา
หา
มีหมาหัน
เห็นหมู
เห็นหมู
หันหูดี
หันหูดี
อ่ะพูดใหม่นะเพราะเมื่อกี้เราพูดช้า
โอ้โห
มันต้องเป็นรอบเดียวกัน
เดียว เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี
หมีหันหา
หมามีเห็นเหม็นหู หมามีเห็นเหม็นหูหมีหูเหม็น
หาหมีเห็นหูหมี
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดอกคำพุจู้เสียบหูอีปอดอกคำพิจี้เสียบหูอีแม่
ดอกคำพูดจู้เสียบหูอีป่อดอกคำพี่จี้เสียบหูแม่
ได้อยู่นะออก อาเฮียหลีเป็นพี่อาลีเฮีย
อาเฮียหลี อาลีเฮียเป็นพี่อาลี
โอเค
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
เลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกบด
เออได้ไหมเออ อ่ะโอโม่สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
ไป
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
สำลีขายหวยสำรวยขายสี
The Bluetooth device is ready to pair.
สำลีกับสมวย
ถูกต้องเลย
ผ่านไม่ได้
ไม่ได้
ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เออเห็นไหมได้เลยเห็นไหม
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
หมาหนีหายหมายหมูหมูหันรี
หมาหมายหมูหมาหันลี
อาทิตย์ หมายหาหมูหมาหนีหมีหายตัว
เราปัด
เริ่มผ่านเลย
เอาละจะกลับมาทีมนี้อีกทีมแล้ว
หาหมีหายหมาเห็นเห นหูหมี
แต่แกฟังนะแต่แกฟัง
เอาเราอีกรอบเดียวนะไม่งั้นไม่ได้แล้วนะหาหมีหายหมาเห็นเหม็นหูหมี
หาหมีหาย หมาเห็น หูหมี
ไม่ผิด เอาคำเดิมคำเดิมลองคำเดิม ถ้าเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ลิงเล็กยกลำไยใหญ่
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้ง เลอะ
เย้
ไม่เสียงพอ
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ยิงลิงน่ารักยักษ์รักลิง ฟังอีกรอบนะยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ยิงลิงน่ารักยักษ์รักลิง
ยักษ์รักลิง ลิงรักยักษ์ ลิงน่ารัก ยักษ์รักลิง
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
ไปฝั่งโน้นกินมันติดเหงือกกินเผือกติดมันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
โอ๊ยพี่ขันหน้า
กินเอาไปอีกรอบนึงนะ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดมันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ได้ เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี
เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมี
จบได้แล้วแค่นี้
ยอมเลยนะอย่างนั้นยอม
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำถอยไปโดน
ยายมอยขายหมียายมีขายหอย
ยายมอยขายหมียายมีขายหอย
เออได้แค่นี้จบ
Final round. Fight.
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เด็กเล็กเล่นเด็กหลัก
ผิดแล้ว ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยา นัดหมอหิดแก้
ผิดแล้วผิดประโยคสำลีขายหอยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี
สำลีขายหอยสำรวยขาย สีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
คำสุดท้ายผิดไง สำรวยเล่นปี
ปี
อยู่ต่อ ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กยิงลิงเล็ก ยกลำไยใหญ่ ลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก ยิงเล็กยกลำไยใหญ่พูดเร็ว
ลิงใหญ่ยกสมัยแล้ว
ๆสองคนที่ไม่พูดต่อพูดต่อ พูดคำเดียวกันอ่ะ ยิงใหญ่อ๋อยิงใหญ่
เดี๋ยวคนถามยังไม่ได้เลย
ลิงใหญ่ ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
ยิง
เอาคำนี้อ่ะปูตูนมา
ลิงใหญ่ยกลำไยเลย
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กยิงเล็กยก
ยิงใหญ่
ใครได้ก่อนคนนั้นชนะแล้วแล้วตั้งสติ
ลิงใหญ่ยกลำไยเลย
เอาคำนี้เร็วๆให้ได้
มันต้องตั้งสติเลย
นี่สอนเขา
เอาคำนี้ให้ได้นะไม่ผ่านไม่เปลี่ยนคำนะ
ลิงใหญ่ยกลำไยใหญ่ ขออีกรอบ
ก็ใหญ่ยกเล็กเล็กยกใหญ่แค่นั้นเอง
ลิงใหญ่ยกลำไยเล็ก
ยกลำไย ลิงใหญ่ยกลำไยใหญ่
เอาเปลี่ยนคำไหมเปลี่ยนคำนะไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันจะเป็นลำไยใหญ่อย่างเดียวเลยอะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย ง่ายๆ1 2 3
อาลีเฮีย
มันจะ
ฉันจะบ้าตาย ฉันจะบ้า มั่นใจจังเลย
มันจะ ใครพูดได้ก่อนคนนั้นได้อ่ะไม่รู้อะไรแล้วนะ
อาลีเฮีย
เอาโจทย์
ใครพูดได้ก่อนคนนั้นชนะแล้วเลย
ขออีกรอบเลยครับ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
โอเคฟังนะฟังนะอาเฮียหลีอา
หลีเฮีย
ใครพูดได้ก่อนคนนั้นชนะเร็วๆดอมสู้สู้ดอมพูด
โอเค อาลี
ใจ
อาลีเฮีย
พูดให้ถูกสิ
อา
เฮียหลีอาหลีเฮีย
นะโม
อาเฮียหลีอาเฮีย
แค่นั้นแหละ